สวัสดียามเย็นค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นงานห้าตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายคลุยด้วย สวยมากๆค่ะเรียกว่าลายโฮลปรอนะคะ มีเชิงบนเชิงล่าง มีหน้านางชายคลุยขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนะคะ ใช้ไหมบ้านบวกไหมจุนในการทอสวยงามมากๆค่ะ ท้องผ้านั้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีเชิงล่างและก็เชิงบนที่งดงามมากๆ หน้านางชายขลุ่ยนั้นก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ สามารถเอามานุ่ง หรือเอามาห่มได้ผ้าพันคอก็ได้ ใช้สารพัดประโยชน์นะคะ เพราะว่ามีขลุ่ยที่น่ารักที่งดงามพริ้วๆซึ่งอยู่ข้างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นนะคะ ที่มีหน้านางชายขลุ่ย เดี๋ยวเราไปชมต่อนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะเป็นงาน6ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายตะขอเจ้ารุ่นใหม่ เป็นสีเคมีนะคะ มีเชิงล่างที่งดงามสลับสีได้ สวยงามมากๆค่ะ การทอนั้นได้มาตรฐานนะคะ เป็นงาน6ตะกอทอยกดอกข้างใน ยกดอกลูกแก้ว 5 กับ 6 ตะกอนั้นมีความแตกต่างกันที่ว่างาน6ตะกอนั้นจะมีลายที่ทอข้างในยกดอกข้างในนั้นจะใหญ่กว่า ก็จะดูใกล้ๆนะคะ ลายข้างในนั้นจะใหญ่และก็มีความชัดเจนมากกว่า5ตะกอนะคะ ชิ้นนี้สวยมากค่ะ มีการทอสอดริมแบบโบราณแบบมาตรฐานเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย เนื้องานแน่นหนามาตรฐานมากๆค่ะ ทอได้สวยเป็นงานที่มีฝีมือมากค่ะ ลายตะขอเจ้ารุ่นใหม่สนใจก็ทักทายมานะคะ ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรงานสวยมีมาตรฐานนะคะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่3ชิ้นเท่านั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สนใจชิ้นไหนสอบถามได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ทักทายสอบถามได้ค่ะ